ระทึกรถทัวร์โดยสาร 2 ชั้นเสยท้ายกระบะโชคดีไม่มีใครเจ็บค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 21:30 น.วันที่ 14 สิงหาคม 2568 หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถาน ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารชนท้ายรถกระบะ เหตุเกิดบริเวณบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ 315+400 หมู่ 8 บ้านนาทอง ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรุดตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมทาง หมวดทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณตรงข้ามหน้าบริษัทศูนย์รถยนต์มิตซูบิชิสาขาประจวบคีรีขันธ์ พบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศ 2 ชั้น บขส.สีฟ้าขาว หมายเลขทะเบียน 155872 กทม ด้านข้างรถเขียนม.4 วงเล็บขกรุงเทพสุรินทร์ ด้านหน้ารถมีป้ายเขียนกรุงเทพนครศรีสงขลา สภาพหน้ารถด้านซ้ายกระจกหน้าแตกยุบมีร่องรอยของการเฉี่ยวชน โชคดีผู้โดยสารในรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ใกล้กันพบรถยนต์กระบะตอนครึ่งยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้สีขาว หมายเลขทะเบียนบใบไม้จจาน 6858 บึงกาฬ สภาพท้ายรถด้านขวาไฟแตก ฝาปิดท้ายยุบ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ที่บริเวณข้างทางพบกระสอบใส่เปลือกเมล็ดข้าวสารแกลบตกกองอยู่จำนวน1กระสอบ มีเมล็ดแกลบปลิวเกลื่อนถนน ส่วนสาเหตุจากการสอบถามนายหัวอายุ 47 ปี ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเล่าว่า ตนเองเดินทางมาจากบ้านที่จังหวัดบึงกาฬ กำลังจะเดินทางไปงานแต่งลูกที่จังหวัดชุมพร ระหว่างทางถึงจุดเกิดเหตุรถจำนวนหลายคันได้ชะลอตัวเนื่องจากมีกระสอบเปลือกของเมล็ดข้าวสารหล่นกีดขวางถนนอยู่ประมาณ 7-8 กระสอบ ทำให้รถวิ่งผ่านไปไม่ได้ รถของตนก็ได้ชะลอตาม จากนั้นรถทัวร์คันดังกล่าวเบรกไม่อยู่จึงได้ชนท้ายรถของตน เป็นเหตุให้ได้รับความเสียหาย โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนถุงกระสอบแกลบคนขับรถบรรทุกได้ช่วยกันลากมากองไว้ข้างทาง จากนั้นมีชาวบ้านนำซาเล้งมาขนไปหมดแล้ว เหลือที่ถุงกระสอบขาดทิ้งไว้1ลูก